มาเบิ่ง
เจ้าก็จะไปยืนแบบน้ำไหล
ปกติข้อยสิตั้งขากล้อง
เออ
แล้วก็ถ่าย แล้วก็รีวิวให้ลูกค้าเบิ่ง
เออ นั่นล่ะ จังว่าข้อยว่าเจ้าคือบ่เฮ็ดแนว
ลืม ลืมเอาขากล้อง ข้อยแต่งของใส่รถจ้า ผัวก็ไปเกี่ยวหญ้า
เออ
ก็เลยลืม
ก็ลงคลิปซะบัด
แม่น ตามที่เพิ่นเห็น ลูกสาวเห็นก็จังซี่ล่ะ ลูกค้ามารับหญ้า เฮาก็รีวิวขอบคุณลูกค้า โอ้ย เสียดายขากล้องมาฮอดที่จังลืม
ว่าเจ้าละเฮ็ดเป็นล่ะ
โอ้ย มันก็ 2 ปีแล้วข้อยขายหญ้าเนาะ
เออ
ก็ค่อยเฮ็ดค่อยหัดไปนำ อันใดบ่เป็นก็ถามลูกถามหลานไป
ข้อยมีเบิ่งพิกัด เพิ่นก็โทรไปถามลูกว่าเขาหม่องใด เขาตัวใด เขาหม่องใด แต่ว่าเบิ่งพิกัดบ้านมาทางนี่มันใกล้กัน มาก็บ่โดนดอกว่า แป๊บเดียว
พอแล้วพี่ พอละ พอก่อน
ตัด พอพักก่อนพ่อใหญ่ เดี๋ยวข้อยถ่ายคลิปจักบืดกัน ข้อยลืมขากล้อง
มันที่ใหญ่ๆ นั่น
โอ้โห
พ่อเพิ่นจักปี
ตัดผ้าจี
พ่อบอก พ.ศ. 11
พ่อใหญ่กวาดต้นนั้นให้ข้อยซะก่อนเนี่ย ต้อมซะก่อน
พ่อใหญ่เฮ็ดเจ้า พ.ศ. หยังวะนี่ พ.ศ.
11
ไอ้ พ.ศ. โอ้ย
โอ้ย ก็พร้อมกันนั่นล่ะ เบิ่งผัวข้อยเพิ่นดู
เออ
บอกเซาเมียซ้ำบอกไปตายนั่น เครียด เฮ็ดเวียกมัน
เออ
ด่วนหน้า เวียกนี่วันแรกกูสิไปแล้วเวียกนั่น กูตั้งใจไว้แล้ว แต่ข้อยสิเฮ็ดจังได๋ อัน ย้านผัวตายก่อน
เฮ็ดเวียกบ่เคย
อันนี้คือการนี่
ข้อยบ่ได้เฮ็ดเวียก
โอ้ย เบิ่งแน่พุ่น
แต่ผัวเฮ็ด
หลายเฒ่าเอ้ย
มีปีนี้ล่ะ
สิได้เป็นดองกัน โอ้ย แม่นบ่เนาะบาด สิสมเพิ่นบ่เนาะบาด
ว้าย สมคือเก่านั่นล่ะ จักไผล่ะ
สมคู่บ่เนาะ
คู่ยังขึ้นเดือนหน่อยอยู่นี่
เป็นคู่เป็นหมอพุ่น
พอได้ผัวพี่หั่นล่ะ
อันแม่นสวัสดิการดีเนาะ
หาหมอหาหยัง
อันซื้อปูนมาไว้ว่าเฮ็ดห้างงัวบางแหน่ตั้งแต่ก่อนเกี่ยว
ก็แล้ววังได้
ค่อยมากันได้เฮ็ดว่างนี่ว่างั้น
แม่นละ เฮ็ดหลายอย่างหลายแนว
ปลูกหญ้านี่ล่ะ ขยาย
ไปที่ล้มเฮ็ดอันห้างแล้ว บ่ทันได้ไปเฮ็ดอยู่นี่ เฮ็ดคอกงัวอยู่หน้าห้าง
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่เพ็ญสิอัปเดตแพงโกล่าจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ไอพ่อชื่อหยังก่อค่ะกับแม่
พ่อนิคมกับแม่บัว
พ่อนิคมกับแม่บัวมาจากบ้านใดค่ะ
โอ้ย มาแต่นาทม เสลภูมิครับ
โอ้ นาทม อำเภอเสลภูมิ
จ้า
ใกล้ๆ กันนี่แหละเนาะค่ะเนาะ จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อแม่เด้อ ขอบคุณหลายๆ พ่อที่มาอุดหนุนพันธุ์หญ้ามื้อนี้เนาะค่ะเนาะ
งามๆ มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
200 โลค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ จ้า